ว่าเงินบาทนี่ก็มีอิทธิพลหลายเนาะใน ประเทศอาเซียนของเฮาแต่ว่าก็สิลองเอามาจ่ายอยู่ประเทศเวียดนาม แบบว่าเงินลาวเขาสิจ่ายอยู่พี่เอาบ่
อันนี้มาเอาในฉบับเอาในผม
เขาบ่เอาเงินบาทเอาบ่แบบ เป็นจังซี่ เอาบ่
Nó Lào, nó Lào, nó Lào, nó Lào.
ไทยเงินไทยเอียน โหบักใหญ่เนาะ โอ้
Đây, quay đi. Quay đi, quay đi.
กบเนาะเอียนโอ้โห สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องนุ่นก็ยังอยู่ที่เดียนเบียนฟูเนาะแต่ว่ามื้อนี้นุ่นสิพาพี่น้องเนาะไปเลาะตลาดใหญ่อยู่ในเดียนเบียนฟูเนาะบ่ว่าจะเป็นของกินของใช้แนวอยู่แนวกินแล้วก็ เครื่องนุ่งของถือเนาะที่อยู่ในภายในตลาดเดียนเบียนฟูเป็นตลาดใหญ่บ่แม่นตลาดน้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นจังใดเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้หั่นนุ่นยังเหลือเงินอยู่ที่ ประมาณ 44,000 ดงเนาะ 44,000 ดงนี่อันนี้มันเงินเวียดเลย 44,000 ดงแต่ว่านุ่นสิลองเอาเงินบาท200บาทนี่ไปจ่ายกับเงินเวียดเบิ่งว่าสิจ่ายได้บ่นุ่นก็เลยว่าสิจกเงินบาทนี่ไปจ่ายลองเบิ่งว่าสิจ่ายได้บ่เพราะว่าเงินบาทนี่ก็มีอิทธิพลหลายเนาะใน ประเทศอาเซียนของเฮาแต่ว่าก็สิลองเอามาจ่ายอยู่ประเทศเวียดนามจำนวน200บาทเนาะคันว่าเฮาจ่ายอันนี้ได้ก็แน่นอนอยู่แล้วเฮาจะได้กินข้าวเนาะมื้อนี้คันว่าจ่ายบ่ได้ก็คือ ก็สิจ่ายแต่อัน 44,000 ดงนี่แหละได้หยังก็สิซื้อหยังกินอยู่ภายในตลาดเนาะแต่ว่าก็สิลองเอาเงินบาทลองไปจ่ายเบิ่งว่าได้บ่ได้ก็มันรุ่นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีอันสิกินแล้ว อันเฮาแลกเงินมาหน่อยแด่แล้วก็เฮาสิมาแลกอยู่พี่เฮาบ่ฮู้จุดบ่อนเขาเจ้าแลกเงินเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ภาษานะพี่น้องแล้วก็ มีแต่ว่าเฮาสิลองไปจ่ายเบิ่งคันได้ก็ สิได้กินข้าวเนาะเพราะว่าเฮาก็แห่เงินที่เฮาจะเดินทางกลับบ้านนั่นน่ะ จำนวน 200,000 ดงเนาะ 200,000 ดงนี่ถือว่าบ่จ่ายเลยเพราะว่าจ่ายแท้ก็บ่มีเงินสิให้นำโชเฟอร์รถสิกลับบ้านนั่นน่ะพี่น้องไป สิได้ข้ามทางไปฟังพุ่นได้พี่น้อง โอ้ยการข้ามทางของเฮาเนาะ อือหือ ไป ตอนนี้ข้ามทางมาแล้วก็ ย่างเข้าซอยเนาะ มาเบิ่งตามนี่แหละว่าตลาดเพิ่นเปิดบ่ว่า จุดนี้จะเป็นจุดตลาดใหญ่เลยเนาะ ที่เพิ่นขายเครื่องขายของขายแนวอยู่แนวกินแล้วก็ขายเป็ดไก่ผักมีสีไข่เนาะอยู่ จุดนี้เลยแต่ว่า ส่วนหลายอยู่พี่คือมันเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ นี่เพิ่นอยู่จังซี่ มีรถจอดหลายๆเนาะ เฮาก็สิย่างเลาะ เบิ่งว่า ตลาดจุดนี้เพิ่นยังเปิดอยู่บ่ โอ้ขายเป็ดขายไก่อยู่เทิงเนาะ โอ้น่าจะแม่นเขาเจ้าต่างมาขายให้ พ่อค้าคนกลางหั่น นี่ เฮาลองมาเบิ่งเนาะ โอ้โห บีบแกอย่างเดียวบ่ถึกเบื้องติบ่ ให้มันในซอยเนาะเฮามาย่างเลาะนี่เนาะเฮาจะย่างมาเรื่อยๆเนาะมาเบิ่งว่า เขาเจ้าเปิดขายเครื่องยามใดเนาะเพราะว่าบางเทื่อเฮามาบ่ถูกช่วงเขาเจ้าก็บ่ขายเด้นี่ คือวันนี้ขายแอปข้าวขายหยังเนาะ ขายโยกวดอู้คืออยู่ลาวเลย แถวนี้คือเป็นห้านหมดได้แต่ว่าเขายังบ่เปิดเทื่อนะ เป็นญ้อน ยังบ่สวยพู้นเนาะเพราะว่า ตลาดเช้ามันมีหลายบ่อนหั้นน่ะคันเราบ่เบิ่งดีๆเราบ่รู้เลยว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใดเนาะ โอ้เขาโคบเขาใหญ่แท้ใหญ่ว่า นี่ ย่างเลาะเบิ่ง ผู้บ่าวผู้สาวบ่เห็นเลยพี่น้อง เห็นแต่คนขายเครื่อง หลายแท้หลายว่า มันก็ ย่างมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราบ่รู้เราก็เลาะเบิ่งเอาเนาะบ่ผิดไผ อันนี้เป็นทางอยู่ในซอยเลย กล้าเนาะไปเลาะอยู่ในซอย คน คันรู้ภาษาบ่ว่าดอกอันนี้บ่รู้ภาษาโตหนึ่ง <laughs> ขายบักสีดาขายอันนี้ เป็ดไก่นั่งขายจั่งซี้เลย นะอันนี้แม่น ตลาด ขายแนวอยู่แนวกินเนาะ ตลาดใหญ่ของเขาเจ้าเลย นี่ โอ้ ย่างเนาะขายเครื่องแห้ง ตลาดในเดือนเบียนเนาะ เขาเจ้าขี่รถเข้ามาเลาะตลาดเลยพี่ นะ เผือกมัน ขายครบทุกชนิด เราพาพี่น้องเข้าไปเลาะอยู่ในตลาดอันนี้นะ ในตลาดคือขี่รถจักรวุ่นวันวุ่นวันเนาะ นี่เนาะเพิ่นก็จะขายเป็ดขายไก่ขายหยังต่างๆเนาะอยู่ทาง เข้าพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเลาะตลาดใหญ่เนาะก็คือมันบ่มีหยังเฮาก็เลยมาย่างเลาะตลาดอยู่ แถวแคมทางเอาเนาะเพราะว่า อยู่พุ่นคือไปซอกซื้อแนวอยู่แนวกินบ่มี หั้นน่ะก็เลย ออกมาเลาะอยู่ตามตลาดนอกเอาเพราะว่าอยู่พุ่นแนวกินส่วนหลายน่าจะมีแต่อยู่ร้านอาหารนุ่นคิดว่าเดะ เพราะว่าเฮาย่างมาจะได้ขนมบ่สังขยาอิหยังต่างๆบ่มีเลยพี่น้อง เฮาบ่รู้จุดรู้ก็บ่จักเนาะ เฮามาแล้วเราบ่เห็นส่วนหลายเพิ่นขายเนื้อขายหยังนะอยู่พี้ แต่คือการสัญจรคือคึกคื้นแรงเนาะ จุดนี้นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นตลาดนัด คันบ่แม่นตลาดนัดมื้อนี้ก็คือจะเป็นมื้อแบบ มื้อหยังก็บ่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่ารถหลายอยู่ในตลาดนี้เนาะ เครื่องของทะเลอิหยังก็เพิ่นก็มาขายอยู่ตามแคมทางจั่งซี้เลย โอ้กุ้งสดแรงเนาะ เฮาโซนนี้คือ เป็นอาหารทะเลโอ้โฮเอียน ตัวบักใหญ่ๆเนาะ โอ้
Đây, quay đi. Quay đi, quay đi.
กบเนาะเอียนโอ้โฮ
เลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ตัวใหญ่แท้ใหญ่ว่า ดี โอ้ ย่างมาเรื่อยๆนะพี่น้อง ไปเลาะซอกขนมโอ๊ย <laughs> จะจวบแล้วบ่ โอ้ยน่าจะเป็นทางพุ่นของกินนะ นี่จ้าพี่น้อง เมื่อนั้นมาเห็นอันอีหยังหลายๆอย่างที่แบบสดแห้งเนาะ นี่ มาขายข้าวจี่ก็เป็นตอนบักใหญ่ โอ้ย ขายข้าวจี่เต้าหู้อิหยังนี่ ขายแบบสดๆ โอ้ตลาดนี่กว้างเลย ส่วนหลายคือเพื่อนอัน กินอันข้าวจีใส่อันแม่ก็ ส้มใส่หยังหั้นนะ
Gần đấy thì có chú là mẹ mắng con
มีอันนี้ เราจะลองมากินอันนี้ อันนี้เป็นอย่างอันนี้
Hả?
อันนี้เป็น
Nem 5.000 cái.
5.000.
อันเท่าไหร่ นี่
Hả banh.
5.000 5.000.
Cái này hả banh này.
อัน5,000
Không, chị không biết nói tiếng đấy đâu, nói tiếng đấy đi.
5.000.
5.000.
5.
อ๋อ เงินบาทเอาบอแบบ เงินจังสิ เอา บ่
Đấy là nó Lào, nó Lào, nó Lào, nó tiếng Lào.
ไทย
Đây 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 đây.
เงินไทย
Lào hơi tí
Hả bắn, hả bắn đây này.
Hả bánh hả bánh đi.
Hả kíp, hả kíp.
อ๋อ5,000แต่ว่า
Hả kíp, hả kíp.
อ๋อเข้าใจแต่ว่าเงินบาทนี่เอาบ่
อันนี้มาเอาเนี่ย
บ่เอา อยู่พี่บ่ใส่อ่ะ
มาอันมาเละแล้วมาเละเงินอ่ะ
Bao nhiêu? À, đổ lấy cái tiền đấy à.
อ๋อ แต่ว่าเขามีเงินอันนี้
เอาเงินนั้น
เขามีแต่ซ้ำนี่
เออ
อันนี้ซื้อได้
เอาเงินนี้thôi.
เอาซองอัน
เอาสองอันhai cái. Hai cái à?
เออ
10 sen xong ấy.
10 เซน
Ừ. Đấy.
อ๋อ <laughs> เพิ่นบ่เอาเงินบาท
Baoเงินđây nói.
สมมุติว่าเราไปซื้ออยู่บนนี้บนนั้นเขาบ่เอาวะ
Ờ, อันนี้เอาไปแลกđể cửa khẩu ấy.
แลก อ๋อเอาไปแลกแล้วจึงสามารถมาจ่ายได้ ดู
Rồi tí chị rán nóng lên nhá, rán nóng lên ăn luôn nhá. Cho nóng lên ăn ngon, ăn luôn.
บ่เข้าใจ
Ăn มัน Nóng. Ờ, chị rán lên cho nó đi nó ăn luôn. Ờ, ăn luôn đấy, ăn luôn thì mình thấy nó nóng.
โอ้
Biết rồi, tí thôi, ăn đi chị.
อ๋อ
20.000 một lạng em ơi.
Để đuổi, để đuổi.
อันนี้มันแทนเถอะđể chín nó nữa.
อ๋อ
Thảมันเลย
<laughs> มันต้องได้ท่า มันจะทอดให้เราก่อนโอ้ยฮ้อนติ
12
เงินกีบเอาบ่ เงินกีบเงินลาวเอาบ่
Cái
เงินลาวเนี่ยเอาบ่
เงินลาวอะเอาซะเนาะ
แบบว่าเงินลาวเขาจะจ่ายอยู่พี่เอาบ่
อันนี้มาเอาเน่ชาวบ้านเอาเน่เขาพูด
เขาบ่เอา เอาแต่เงินเวียด
เอาเงินเวียดนะ
อ๋อ
เงินลาวเอาไปอันไปเล่เซล
ไปแลกแล้วจึงมาจ่ายได้เนาะ
ที่อันเซลขายค้ำมันเน่
อ๋อตัวสีฟ้านะวะ เข้าใจ
Nặng
โอ้ นี่ มันใส่ขมิ้นแล้ว ใส่อหย่างก็โอ้หลายอย่าง บ่ฮู้กิน
Đảo đây này. Đảo cà rốt với đảo củ được đây này.
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้เนาะว่าสิกินจั่งใด โอ้ยเพิ่นใส่หมกฮุงพี่น้อง ใส่หมกฮุงใส่แครอทเนาะ โอ้ยรู้สึกว่ามาตลาดนี้เราคึกคืนดีขนาดเลยดู
Mãi không sáng lên hả? Nóng à?
ขี่รถถีบเนาะเขาเจ้ามา ซื้อผักซื้อมีส่วนหลายขี่รถถีบรถถีบกับรถจักรเนาะฮิตที่สุดอยู่ในนี้ ได้แล้วแต่ว่ายังกินบ่ได้ฮ้อน อยู่ห้านนี้เพิ่นบ่รับเงินบาทเนาะเฮาสิลองไปเลาะเบิ่ง อ้อ
Đấy. <laughs>
อันนี้ขายตอนเท่าใดอะ
Ship hả? Đâu ấy?
อันนี้มันหยังนี่
Anh đi ăn nhớ nhớ ăn chèn. Ăn giả này giò, này chả.
อ๋อ เอาตอนนึงแม่
Ăn to nữa ao này ra, ăn to nè.
อ๋อตอนเท่าไหร่เนี่ย
30 bánh nhá. 30 chèn.
30เชียน กินได้เลยบอกกินได้เลยบ่
กินไข่กินไข่luôn. กินไข่
อ๋อ
Ăn luôn nè.
อ๋อได้ เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินเรา ให้มัน
30 chưa lọ chưa lọ.
ได้
Mày lá này nữa. <laughs>
อ๋อเรา ลองกินเบิ่งลอง
Không kín nào.
กินเบิ่ง
Ăn gì chị? Cho em 20.000 mọc đấy. Ok, để em xíu. Còn 30.000 lấy nốt đi chị. Anh nói.
เข้าใจ
Ừ. Còn nữa.
เดี๋ยวจะลองกินเบิ่งอันนี้มันยอ บ่แน่ใจว่ามันยอหยัง ยอหมูบ่ แซ่บ อย่างนัวนิดนึงมันยอพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเนาะ ยังเราจนเมื่อยปวดมือขา แต่กินข้าวก็คือกินแบบเวียดเลยซื้ออันเป็นยอเป็นอย่างกินเนาะ ตอนนี้คือเงินบาทของเราไปจ่ายอยู่ตลาดเนาะอันนี้เป็นตลาดน้อยเลยพี่น้องถือว่าจ่ายบ่ได้ เนาะจ่ายเวียดบ่ได้เงินบาทในถามเขาเจ้าบ่ฮู้เลยมีแต่เขาเจ้าจี้บอกว่าให้เขาไปแลกอยู่ธนาคาร ส่วนที่นุ่นจงก็คือนุ่นจง200,000ดงนี่เนาะเพราะว่าเขาสิจ้างรถจากเดียนเบียนนี่ไปหน้าด่านเขาก็บ่มีเงินแล้วเงินกีบก็ยังแต่เงิน 40,000 กีบเนาะ แล้วก็เขาต้องได้จงเพื่อ ขี่รถหันแหละคันว่าบ่มีเงินนี่ก็ขี่รถบ่ได้เฮ็ดเอาได้ยุ่งยากเนาะพี่น้องตอนนี้คือ ได้กินข้าวแล้วอิ่มยอยัง3ตอนกับทอดไม่หยังฮู้เฮาก็บ่เคยกินเฮาก็ลองซื้อกินเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย